สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องของคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง แต่ว่าวันนี้ก็มั่นหน้ามาสอนเล่นเกมอีกแล้วนะ จะมาสอนเรื่องการออกของของ <laughs> support ซึ่งแบบว่ามันมีความซับซ้อนนิดหน่อยในการออกของนะ เวลาเราเล่น support เนี่ย เราส่วนใหญ่จะออกของไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่นะ ถ้าเป็น carry หรือเป็นอะไรเนี่ยบางทีออกของไม่ได้เปลี่ยนแปลงพิสดารมาก แต่ว่า support เนี่ยจะค่อนข้างแบบเปลี่ยนไปเรื่อยมันแต่ละทีมสู้กันมันไม่ค่อยเหมือนกันนะ อ่ะว่าแล้วเราก็มาดูกันดีกว่า อย่างที่เห็นเลือกไว้ตรงนี้เนี่ยจริงๆเลือกไว้แค่มันเลือกง่ายเฉยๆนะ เพราะว่าแต่ละรอบไม่ได้ออกอย่างนี้นะ <laughs> ออกอย่างนี้คือตายสู้ไม่ได้แน่นอนแต่ว่าเลือกไว้ให้มันเลือกง่ายๆเฉยๆนะว่าอันนี้มันใช้บ่อยแค่นั้นเอง แต่ว่าก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เวลาเราเล่นตัว support เนี่ยการออกของของเราอ่ะดูความอันตรายของฝ่ายตรงข้ามเป็นหลักว่าตัวไหนอันตรายต่อ team fight ของเรา เรียงลำดับตามความอันตรายก็คือ skill ควบคุม skill ล่องหน skill เด้งเลือดหรือดูดเลือด skill burst ของ mage แล้วก็แท้งที่หนามากกับตัว damage หรือ carry หรือป่าเรียงไปประมาณเนี้ยความสำคัญของมัน เรามาดูความสำคัญกันดีกว่า ความสำคัญที่สุดของเราก็คือออกรองเท้าก่อนแล้วค่อยคุยกัน เพราะว่าวิ่งช้าอะไรเงี้ยมันไม่ได้มันต้องออกรองเท้าให้เสร็จก่อน พอออกรองเท้าเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูว่าฝ่ายตรงข้ามเขามี skill อะไรบ้างนะ skill ที่อันตรายต่อ team fight อันดับหนึ่งเลยคือ skill ควบคุม เช่นแกร็กดูดเราอลิส slow เราอะไรประมาณอย่างเงี้ยที่มันโดนเป็นหมู่คณะ อันเนี้ยอันตรายต่อ team fight มาก หลังจากออกรองเท้าเสร็จให้เราออกล้างก่อนเลย เพื่อช่วยทีมนะ skill ที่อันตรายต่อทีมอันที่ 2 ของฝ่ายตรงข้ามก็คือ skill ประเภทล่องหน เช่นควินเลนแบทแมนหรือลิงหรืออะไรก็ตามที่มันล่องหนได้อีกมีไหม พวกเนี้ยเป็น skill ที่อันตรายเป็นอันดับ 2 ก็ให้ออกตาก่อนเพื่อช่วยทีมนะไอความอันตรายระดับ 2 กับระดับ 3 เนี่ยมันใกล้เคียงกันมาก ถ้าเพื่อนเราอ่ะสามารถที่จะทน skill ล่องหนของฝ่ายตรงข้ามได้ ดูแล้วแบบน่าจะสู้ไหวอ่ะให้ไปดูอันที่ 3 ก่อนเพราะอันที่ 3 อันตรายพอกัน skill อันที่ 3 ที่อันตรายมากก็คือ skill เด้งเลือดหรือดูดเลือด เช่นมอตอสเวเลสทาร่าอารัมอะไรเหล่านี้มันเป็น skill ที่ตอนเริ่มเกมอ่ะน่ารำคาญมากๆรำคาญที่สุดคือตายยากมากมันดูดเลือดหนีแบบไม่ตายสักทีอ่ะให้เราออกตัดเลือดก่อนเลย เพื่อช่วย team fight ยิ่งถ้ามันมีมาสัก2ตัวนี่นะโอ้โหชิ้นแรกเลย เผลอๆต้องออกก่อนที่จะออกล้างด้วยซ้ำหรือออกตาด้วยซ้ำเพราะว่าแบบฆ่าไม่ตายไง แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่มี skill เด้งเลือดหรืออะไรพวกนี้เนี่ย ต่อมาก็คือ skill burst ของ mage ฝ่ายตรงข้าม ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขามี mage 2ตัวขึ้นไป เช่นว่ามี mage กลางอยู่แล้วใช่ไหมแล้วยังมี support เป็น mage อีก หรือว่ามีป่าเป็น mage เงี้ย ก็ต้องพิจารณาแล้วว่าออกของกันเวทแน่ๆ เพื่อให้ยืนได้ ไม่งั้นโดนปุ๊บไม่กลับบ้านก็ตาย 2 อย่างอ่ะ มันก็เล่นไม่ได้ ต่อไปความอันตรายอันที่ 5 ก็คือ พวกตัวที่แทงหนามากๆ มันน่ารำคาญสุดๆเนี่ย เช่นโตโร่เงี้ย โอ้โหยิงยิงไปโดนตอนที่มันกำลังก้มอยู่เท่าไหร่ก็ไม่ตายทันที เราก็ต้องช่วยทีมด้วยการออกของละลายแทงแต่ถ้าเพื่อนสามารถฆ่าได้แบบมีของละลายแท้งมีอะไรอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปช่วยออกอันนี้นะ ไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าเราไม่เน้นฆ่าด้วยตัวเองเราต้องให้เพื่อนฆ่าไป สุดท้ายก็คือการออกของเพื่อช่วยฆ่าตัว damage ของฝ่ายตรงข้ามคือ carry ป่า offlane ตามลำดับ carry กับป่าเนี่ยปกติเขาจะบางๆอยู่แล้ว ก็ให้ออกเจาะเกราะที่เป็นตัวเลขพวกนี้นะ จะค่อนข้างได้ประโยชน์ คือเข้าหนักกว่าไออันที่เป็นตอบโต้แทงแน่ๆ ตอบโต้แทงมันเจาะเกราะ 40%แต่ว่า carry หรือป่าปกติไม่มีเกราะเท่าไหร่อยู่แล้ว เราออกเป็นไอ้150เนี่ยเจ็บ บอกเลยเจ็บมากๆ แต่ถามว่าจำเป็นต้องออก damage เพื่อช่วยฆ่า carry หรือป่าของฝ่ายตรงข้ามไหมคำตอบคือไม่เสมอไป เพราะว่าถ้าเราออก damage เยอะเกินไปเนี่ยตัวเราจะบาง การเป็น support มันบางมากไม่ได้ มันต้องบางแบบกำลังดี แต่จริงๆ คือหนาๆหน่อยดีกว่า ให้ไปออกของป้องกันแทนในการที่จะสู้กับ carry หรือป่าฝ่ายตรงข้าม ถ้าดูแล้วว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาโอ้โหเล่น damage ล้วนกันทั้งทีมนะ ตีเราอยู่นั่นแหละ มันมี 2 ทางเลือก 1 ก็คือสะท้อน damage กลับไปเลย Mail of Pain 2 ก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามช้าด้วยการออก Shield of the Lost ตีมาก็ช้ามันจะได้อยู่กับเรานานๆ แล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามอยู่กับเรานานก็คืออันนี้ Frost Cape Frost Cape ก็ดี ถ้าฝ่ายตรงข้ามมันเข้ามาใกล้ๆอ่ะเราตีมันยิงมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ช้ามันก็หนีไม่ทันอะไรอย่างนี้ ก็ต้องไปพิจารณาเอาว่าควรออกอะไรกันแน่ในแต่ละ teamfight ก็จะเป็นอะไรประมาณอย่างนี้ในการออกของ เดี๋ยวลองลำดับเหตุการณ์ให้ดูสักรอบหนึ่งนะโผล่มาเนี่ยเราต้องซื้อหินก่อนใช่ไหมหินเนี่ยไม่นับนะ ชิ้นแรกที่ให้เราซื้อเนี่ยก็คือรองเท้า รองเท้าจะซื้ออะไรก็แล้วแต่นะ อย่างเช่นว่า sephera ตัวนี้จะใช้รองเท้ากันซีซีก็ซื้อรองเท้ากันซีซีให้เรียบร้อยก่อนชีวิตจะได้ดีขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยต้องดูก่อนว่าฝ่ายตรงข้ามเขามี skill อันตรายมากไหม เช่นว่าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่มีดูดไม่มี slow ของแกร็กหรืออลิสโอเคเราไม่รีบแล้วฝ่ายตรงข้ามเขาไม่มี skill ล่องหนฟินเลนแบทแมนลิงเราไม่รีบแล้วเราก็จะไปออกชิ้นที่ 2 เป็นดูก่อนว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นตัวอะไร ฝ่ายตรงข้ามมีทาร่ามาด้วย ฝ่ายตรงข้ามมีทาร่าสมมติพอฝ่ายตรงข้ามมีทาร่าปุ๊บเราออกตัดเลือดก่อน เพราะว่าพอออกเสร็จทาร่าก็เป็นวุ้นละต่อมาเราก็ดูว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ต้องใช้ การล้างเปิดตาสู้กับล่องหนเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้โล่นะก็ให้ออกโล่ไปกัน damage เวลา mage ฝ่ายตรงข้ามยิง burst มั่วซั่วอะไรมาเปิดกันไปจบ เสร็จแล้วเราต้องดูด้วยว่าฝ่ายตรงข้ามอะ mage มันยิงแรงขนาดไหนถ้าแบบบางทีเจอแค่เย่ตัวเดียวเงี้ยบางทีเราเรียกมัน UA ใช่ไหมเราเจอมันแค่ตัวเดียวมันเป็น mage ที่ยิงแรงเหลือเกินเราออกทรอยโดยไม่ต้องสนใจหรอกว่ามันมีแค่ตัวเดียวออกไปเถอะดีกว่าตายเราก็จะเริ่มยืนได้แล้วเราจะเริ่มไม่ค่อยกลัว ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะยิงอะไรมาไม่ค่อยกลัวละแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปช่วยทำการสู้แทงนะการสู้แทงของเราเนี่ยมันแล้วแต่นะว่าเราเป็นสาย damage หรือเป็นสายเวทนะสายเวทก็คือออก Agony ไปแต่ว่าถ้าเป็นสาย damage ก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นดาบสีแดงๆอันนั้นนะ เราใช้อันเนี้ยเพราะว่ามันมีการสร้างความเสียหายเวทเป็นเวลานะซึ่งอันเนี้ยจะรุนแรงกว่าอันที่เป็นตอบโต้แท้งอันนี้ตอบโต้แท้งเนี่ยมันคือจึกเข้าไปเลยใช่ไหมแต่เราไม่ค่อยมี damage ไงเพราะงั้นมันไม่ค่อยเข้าอันเนี้ยจะเข้าดีกว่านะก็ใส่อันนี้ไปแต่ว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มีแท้งเราก็ไม่ต้องออกนะเพราะว่าออกมาเสร็จเราก็จะไม่ค่อยหนามันจะบางๆหน่อยถ้าเพื่อนสามารถฆ่าได้อยู่แล้วเราไม่ออกสุดท้ายเราต้องสู้กับ carry ใช่ไหม carry เนี่ยมีวิธีสู้2แบบก็คือ1ก็คือยิงมันให้ตายไปเลย2ก็คือสะท้อน damage หรือทำให้มันช้าเพื่อให้เพื่อนมาเก็บงานได้แต่ถ้าอย่างเช่นอย่างอันเนี้ยสมมุติถ้าเราออกไอ้ละลายแทงอันเนี้ยไปแล้วใช่ไหม damage เราจะเวอร์มากแล้วสำหรับการเป็นตัว support ก็ไม่จำเป็นต้องไปออกโจมตีเพิ่มแล้วแต่สมมุติถ้าว่าเราไม่ได้ออกอันนี้สมมติเราไม่ต้องช่วยฆ่าแทงปุ๊บเราไม่มีฆ่าแทงใช่ไหมให้เราไปออกเจาะเกราะอย่างนี้ก็ได้ที่เป็นตัวเลขอ่ะเพื่อที่จะไปฆ่า carry ของฝ่ายตรงข้ามเพราะว่าเจาะเกราะแบบนี้มันเป็นตัวเลข150อันนี้แรงเจ็บสำหรับ carry นะหรือว่าป่าของฝ่ายตรงข้ามมันจะดีกว่าการตอบโต้แทงเป็นเปอร์เซ็นต์ 40% เพราะว่ามันไม่ค่อยมีพลังป้องกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ก็ให้ออกเป็นชิ้นนี้แต่ถ้าสมมติว่าเราเฮ้ยเรายืนไม่ได้เลยเราโดนตีตายเร็วเกินไปสู้ไม่ทันไม่ออกอันนี้ให้ไปออกเป็นของป้องกันแทนของป้องกันก็จะมีอยู่3ชิ้นที่ให้เราเลือกนะในการสู้กับพวก carry หรือป่าของฝ่ายตรงข้ามชิ้นแรกคือสะท้อน damage กลับไปเลยจบ Mail of Pain ตีมาก็เจ็บไป 15% สู้กันไปเพื่อนมาทันก็โอเคอันที่2ก็คืออันนี้ Shield of the Lost Shield of the Lost ก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามอยู่กับเรานานขึ้นก็ค่อนข้างดีนะแต่ถ้าเราเป็นตัวแท้งที่แบบว่าถึงตัวแน่ๆเรามีอันหนึงก็คือ Frost Cape Frost Cape ก็ดี Frost Cape เนี่ยมันทำให้หลังจากที่เราโจมตีแล้วอ่ะการโจมตีครั้งถัดไปมันจะ slow ซึ่งมันมี damage นิดๆไงเมื่อเทียบกันกับ Shield of the Lost เนี่ย Shield of the Lost วางไปคู่กัน Shield of the Lost เราต้องให้ฝ่ายตรงข้ามตีเราใช่ไหมแต่ว่า Frost Cape อ่ะเราตีฝ่ายตรงข้ามก็ต้องเลือกเอาว่าเราชอบประมาณยังไง ประมาณนี้ก็จะค่อนข้างครบถ้วนแล้วสำหรับการที่ sephera จะไปสู้กับใครนะ อันนี้คือแบบแน่นมากเลย อย่างแรกคือออกรองเท้า อย่างที่2ก็คือพิจารณาแล้วว่าฝ่ายตรงข้ามต้องใช้ล้างใช้ตาไหม ถ้าไม่ใช้เนี่ยฝ่ายตรงข้ามมีดูดเลือดหรือเด้งเลือดไหม ถ้ามีออกตัดเลือดก่อน แล้วค่อยวนกลับไปออกโล่ให้ทีม จากนั้นถ้าฝ่ายตรงข้ามมี mage ที่ยิงแรงมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะยิงแรงมากสักตัวหนึ่ง อาจจะออกทรอย หรือถ้าไม่ออกทรอยก็ไปออกเนี่ย Gaia Standard แล้วแต่นะว่าจำเป็นต้องออกอะไร ถ้าเป็นสายพวกแท้งที่เป็นตัวหนาๆไม่ใช่ mage ก็อาจจะออกเป็น Gaia Standard นะเด้งเลือดได้ดี จากนั้นช่วยละลายแท้งหรือเปล่า หรือไม่ต้องช่วยละลายแท้งแล้วก็ป้องกันหรือสู้ carry จบชีวิตก็จะดีขึ้นทันทีเมื่อเราเรียงลำดับตามความสำคัญอย่างนี้ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็น ประโยชน์มากน้อยสักเพียงใดสำหรับ เพื่อนๆที่เล่น ROV ด้วยกันนะ <laughs> ที่ทำคลิปนี้ไม่ใช่อะไรนะ จะอวด skin <laughs> ไปแล้วลาก่อย